ก็สวัสดีค่ะวันนี้ก็จะมาเล่น Minecraft นะคะเวอร์ชั่น 0.15.0 นะคะ ตอนนี้นะคะเป็นเวลา
ที่สอง
02:48 น.นะคะ ก็คือวันนี้เป็นวันที่ 1 มกราคม 2560 แล้วนะคะ สวัสดีปีใหม่ Happy New Year ทุกคนเลยนะคะ
ผมจะขอไปดู
มาเล่น Minecraft กันดีกว่าค่ะ
เลยนะครับ
มีฝนตกอยู่นะคะ ตอนนี้ก็ต้องอยู่ในบ้านค่ะ คือบ้านของเราก็จะเป็นสภาพนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรารีวิวตั้งแต่ตอนเข้ามาเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะน้ำหยดเพราะว่าบ้านเป็นรูค่ะ ไม่ใช่เอาไว้สอดส่องพวกเวลานะคะ เอาไว้ดูเวลาว่าเช้าหรือยังอะไรหรือยังนะคะ เพราะเราจะไม่เปลี่ยนโหมดหรือว่าไปเสกนาฬิกาอะไรนะคะ เราจะเป็นโหมดเขาเรียกว่าอะไรนะ
เอาชีวิตรอดนะฮะ
โหมดเอาชีวิตรอด ภาษาอังกฤษเรียกว่าครับ
ไม่รู้ครับ เน่าเลยรายการเน่าเลยรายการเน่าในนะจังหวะนี้
โอ้ย เขาเรียกว่า survival ก็นี่นะคะเราเล่น survival นะคะ ก็เลยไม่ต้อง
ถ้าเกิดเราหลงทางจริงๆเราก็อาจจะเปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนโหมด เสกเข็มทิศเหรอ
ก็อย่าว่าเราว่าขี้โกงเพราะเราไม่ได้ขี้โกงนะอันนี้เพื่อจริงๆนะ
เราควรกระโดดไหม
ไม่ควรไม่ควรเลยไม่ควรเลย
โอเคนี่นะ ตอนนี้ก็ฝนตกอยู่นะคะ
อันนี้ขอบอกเลยว่าอันนี้เป็น part หนึ่งของผมเนี่ย
อันนี้ก็เป็น part หนึ่งของฟ้าที่เล่นมาครับเหมือนกันค่ะ ตอนนี้ยังตอนกลางวันอยู่เนาะ
ก็แล้ว
ก็นี่ค่ะเป็นสภาพบ้านเลยนะ
ไม่ใช่
ให้ดูรอบๆ ตรงนี้จะมีกล่องครับ หรือว่าโต๊ะครับ
จริง
ตรงนี้ก็จะมีเตาเผา อันนี้ก็จะมีเป็นกล่องรวม อันนี้ก็จะมีกล่องของฟ้า
ฟ้านี่ก็ปิด monster ได้อยู่นะเนี่ยปิด monster แล้วขึ้นไปได้เห็นไหม
ไม่เอา อันนี้เป็นกล่องโฟร์โฟร์ก็ปิด monster แล้วก็ขึ้นไปพี่อยู่บ้าน ตอนนี้ก็จะเป็นเตียงโฟร์เพราะว่า
เดี๋ยวของ
ฟ้ายังไม่มีเตียงยังมีขนแกะแค่2อัน เฮ้ย
ที่จริงทั้งหมด
ข้าวโตแล้ว
ขุด
โฟร์
เอ้ย
ที่
โอ้ยเจ้าแกะดำ
จริงอะเราวางบล็อกตรงเนี้ย
แกะมันชอบกินอะไรนะวะ
ให้ แกะไม่รู้อะ
ถ้าจำได้ไหมเลย
ฆ่าเลยแกะ
สีดำลากมันเข้าบ้านดีกว่า
ไม่ต้อง
เฮ้ย
เดี๋ยวมันจะมาทำอันนี้นะโฟร์
มันไม่เป็นไร อ้าวเมล็ดขอเมล็ดหน่อย แกะชอบกิน อ๋อ แกะชอบกิน smoke wheat เหมือนกัน smoke wheat เหมือนกัน
เอาอยู่ตรงนั้นอะ ข้าว
มันเป็นแกะสีดำ black
พี่วางเลยนะ วางข้าวเลยนะ
แกะมันเป็น
ว้าว
แกะมันเป็นสีดำ
ว้าว ข้าวมันกำลังจะโตอยู่แล้วมึงก็ไปนี่เนาะ
ทุบอันสุดท้าย ที่มันยังไม่โตไปสุด
โฟส
ครับ
ถ้าเราทำขันได้ ตรงนี้ก็จะต้องใส่น้ำนั่นเนี่ย
ทำไม
เพื่อให้ข้าวโตเร็วไง
ใช่
ไม่เคยเห็นบ้าน NPC หรอ ทำอะ
รู้แต่ว่าอันนั้นเขาบอกว่าเป็นทางการไง
เราก็ต้องทำเป็นทางการเหมือนกันเอาไว้กินทำขนมปังกิน เพราะเรามีโต๊ะครับ
แต่ว่ากว่ามันจะปลูกแต่ละอันเนี่ย
แล้วแต่ ตอนนี้ไม่รู้จะทำอะไรเลย
ตอนนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ในคลิปอาจจะแหลกนะคะทุกคน โฟลเสียงหน่อย
ครับเสียงอะไรครับ
เสียงอันเนี้ย เดี๋ยวมันเสียงดังแล้วแม่ตื่น อีกนิดนึงให้มันเหลือแค่ขีดเดียวพอละ ขีดเดียว
ท่านผู้ชมจะได้ยินเสียงเราไหม
มันไม่เกี่ยว
งั้นเดี๋ยวเราขึ้นไปหาแกะกันดีกว่านะครับ
โฟสลดเสียง บอกให้ลดให้สุดเลยแล้วก็ค่อยเพิ่ม
อันนี้
ลดให้สุดเลย
สุดทำไม
ไม่ได้
งั้น เวลาปลุกล่ะ
ก็เพิ่มไงเอาค่อยเพิ่ม อย่างโง่
เมื่อกี้ก็ มาหาแกะไหมล่ะ มาเจอแกะแบบสีดำ
ก็ลองฆ่าดูก็ได้ แต่
เจ้าจงมอบขนแกะสีขาวให้ข้าตัวดี สีดำ
โฟร์ปิด monster อยู่ใช่ไหม
เหลือ1 วิ 3 2 1
เฮ้ย โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ
นะครับ
ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมี part 2อย่างแน่นอนค่ะ ก็ Happy New Year นะคะทุกคน บ๊ายบาย
บ๊ายบายเหมือนกัน โอเค อีกไหม